วันนี้นายกหน่อยก็ใส่ผ้าไหมผ้ามัดย้อมค่ะวันนั้นมาเปิดกับทางสสนรเศรษฐ์สิริโรจนกุลนะคะมาเสวนานะคะ ก็ประชาสัมพันธ์นะคะวันนี้ก็เลยใส่เลยนะคะผ้าไหมมัดย้อมของชาวปักธงชัยค่ะเพราะว่าปกตินะคะในส่วนของพี่น้องเราข้าราชการพี่น้องท้องถิ่นท้องที่นะคะทุกวันอังคารใส่ผ้าไทยให้สนุกเราก็ใส่ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายนะคะตลอดจนผ้ามัดย้อมเราก็ใส่กันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะก็อยากให้ช่วยกันสวมใส่ด้วยเศรษฐกิจของเราก็จะดีตามมาด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะคะที่ได้สนับสนุนงานผ้าไหมของเราในวันนี้นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาก็ยินดีที่จะสนับสนุนให้เกิดสิ่งดีๆให้กับพี่น้องเราในการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับพี่น้องในชุมชนในหมู่บ้านนะคะดังที่ท่านประธานนะคะท่านรองผู้ว่าท่านสมเกียรติวิริยกุลนันท์แล้วก็ทางท่านสุพจน์แสนมีท่านก็ได้กล่าวมาหมดแล้วนะคะว่าปักธงชัยมีอะไรดีบ้างเราจะช่วยสนับสนุนแม้กระทั่งในเรื่องของแหล่งการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจถามว่าถ้าเราช่วยกันสนับสนุนเศรษฐกิจของเราก็ดีตามมานะคะสร้างคนสร้างเศรษฐกิจสร้างเมืองปักธงชัยก็จะดีตามมาด้วยนะคะเมื่อกี้นี้พิธีกรพูดให้ตะกิดตะกิดนะคะว่าปีนี้เราสนับสนุนหนึ่งล้านปีต่อไปไม่ทราบว่าท่านอยากได้เท่าไหร่ค่ะ <laughs> นะคะตรงนี้ท่านทำเพชรมาร์กไว้ให้นะคะนายกหน่อยเองก็ยินดีนะคะว่าไปทุกพื้นที่ทุกชุมชนทุกหมู่บ้านนะคะก็สวมใส่เสื้อผ้าทุกๆพื้นที่ของเราเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องของเราทาง
ใส่หมวกจะเห็นไหม
เป็นงานปริ้นมือนะคะ นี่เป็นงานปริ้นมือค่ะตัวนี้ พวกนี้ซักมือซักเครื่องได้ไม่หลุดนะคะ ปริ้นเองนะจ๊ะ นี่ก็ผ้าไหม ค่ะ เขาเรียกลาย ตะแกรงหรือเปล่า
ไม่รู้
ลายตะแกรงค่ะ
คนซื้อ คนขายก็ไม่รู้คนซื้อก็ไม่รู้
ลายตะแกรงค่ะลายสมัยโบราณ
ลายโบราณ มันจะเหมาะ ขอบคุณครับอ่านั่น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  มานี่เราสวยที่สุด ข้าวก็สวยคนคนขายก็สวย แค่ไหนไม่บ่อยครับ
สิมาถ้าเธอ ฮักกันต่อ เหตุผลที่อ้ายสิเดินเธอไว้ กับเขา แล้ว บ่ต้องมาฝืนมาเป็นทั้งหักกับอ้าย สิเจ็บเจ็บบ่ทั่วใจ แต่อ้ายยังไหวเพราะอ้ายทำใจมา โดน อ้ายสิบ่ฝืน
อ๋อถ้าเอาแต่กระเพาะนี่คือหกสิบแต่ถ้าเพิ่มเส้นเป็นเจ็ดสิบ เดี๋ยวได้มาไหม
เดี๋ยวเส้นฟางครับแวะทานได้ครับ เป็นสินค้าจดสิทธิบัตรทางปัญญารายเดียวในประเทศไทยครับ ออกช่องสามช่องเก้าช่องเจ็ดครับ เป็นนวัตกรรมด้านอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ ตอบโจทย์ได้หมดครับ ถามได้ครับ รายเดียวประเทศไทยครับ เราใช้สีจากธรรมชาติครับ อร่อยไหมครับ วางไว้เลยครับคุณน้องวางไว้เลย วางไว้เลย วางไว้เลย เดี๋ยวเขามาเก็บวางไว้เลย วางไว้เลย ได้จ่าจ่าวาง
สองนะ แต่เส้นน่ะเส้นแกต้อง
ทอดทอดใหม่ๆเลยนะครับข้าวแต่ชิมได้เลยจ้ะ ชิมเลยครับชิมเลย มามิจ้า
อร่อยค่ะปลาตะเพียนไร้ก้างแสบทำไร้ก้างค่ะใช่ค่ะ ได้จ้ะนี่ก็ทอดได้จ้ะ ฝากร้านด้วยนะคะ
ซอฟต์พาวเวอร์ของปักธงชัย
ด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
โอท็อปห้าดาวนะคะ เกรดพรีเมียมค่ะ น้ำมันเหลืองของดีจังหวัดตราดเราจดทะเบียนเป็นยาสามัญประจำบ้านเพราะฉะนั้นทุกบ้านควรจะต้องมีแล้วนะคะ เป็นพืชสมุนไพรไทยจีนค่ะ ตัวนี้นะคะ
สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะครับผมสวัสดีรอบค่ำๆนะครับผมวันนี้สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอปักธงชัยนะครับที่เดินทางกันเข้ามาเที่ยวในเทศกาลงานผ้าไหม
ค่ะ ค่ะแล้วเราก็มียาหม่องด้วยนะคะ ยาหม่องก็จะเอาน้ำมันเหลืองมากวนเป็นยาหม่องให้ให้มีความ ร้อนลงไปก็จะช่วยลดการอักเสบเส้นเอ็นข้อพับตะคริวนิ้วล็อกเหน็บชาได้ดีมากๆค่ะ
งานผ้าไหมงานประจำปีของดีปักธงชัยนอกจากงานผ้าไหมของดีมีผ้าไหมสวยๆแล้วเรายังมีสินค้าโอท็อปมากมาย
สามารถใช้ได้ตั้งแต่ศีรษะจนปลายเท้าเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยวันนี้ที่นำมาจัดจำหน่ายพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอปักธงชัย
วันนี้เราจัดเป็นชุดของฝากของขวัญได้ด้วยนะคะค่ะ
ได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ
ค่ะ
งานของเรานะครับผมจัดทั้งหมดเจ็ดวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบห้าธันวานะครับ เรียนเชิญเลยนะครับคุณลูกค้าจ๋าใครที่เดินทางผ่านไปผ่านมาแล้วนะครับรู้สึกหิวรู้สึกอยากรับประทานหาของอร่อยอร่อยรับประทานวันนี้ในบูธโอท็อปของเรามีร้านค้าร้านขายเยอะแยะมากมายหลากหลายร้านเลยที่นำมาจัดจำหน่ายพ่อแม่พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านลาดหน้านะครับผมไม่ว่าจะเป็น ราดหน้าจากเมืองพิษณุโลกหรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับผมก๋วยเตี๋ยวเส้นปลารวมไปถึงเย็นตาโฟเส้นปลานะครับผมวันนี้เดินทางมาจากเมืองคอนนครศรีธรรมราชนำก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาอร่อยๆเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาแท้นะครับผมจากนครศรีธรรมราชจากเมืองใต้เอาของใต้เอาของทะเลอร่อยๆสดๆมาให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอปักธงชัยได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับคุณลูกค้าจ๋า เข้ามาให้สุดลูกค้าจ๋าร้านแรกของเราเลยนะครับผมใครที่มาเที่ยวโคราชแล้วยังไม่ได้ลองลิ้มชิมรสสำหรับขนมจีนน้ำยาปลาโดกนะครับผมหรือว่าส้มตำผัดหมี่ขนมจีนทอดไก่ตัวโตๆต้องใหญ่ๆปีกโตๆปีกใหญ่ๆนะครับผมวันนี้ร้านหมอดินโคราช นำขนมจีนน้ำยาหลากหลายราคาเลยจ้ะลูกค้าจ๋าคุณแม่จ๋านำมาให้จำหน่ายให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอปักธงชัยได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ของเรานะครับลูกค้าจ๋ายังมีโต๊ะมีเก้าอี้ไว้บริการให้พ่อแม่พี่น้องนั่งรับประทานพักผ่อนหย่อนขานะครับเดินเที่ยวงานผ้าไหมมาเหนื่อยๆมานั่งพักผ่อนหย่อนขาพักผ่อนหย่อนแขนกันไปก่อนนะครับมีโต๊ะมีเก้าอี้ไว้ให้ลูกค้า นั่งรับประทาน
อันนี้พันเก้า นี่รุ่นเจริญพร
แล้วนะครับอย่าลืมมาแวะซื้อแวะหาเลือกอุดหนุนสินค้าโอท็อปอุดหนุนสินค้าโอท็อปหนึ่งร้านรายได้กระจายไปมากมายหลากหลายครอบครัวเลยนะครับคุณลูกค้าจ๋า มาดูกันที่ร้านบ้างนะครับผมของดีของเด็ดของดังของขึ้นชื่อจากจังหวัดลพบุรี